ผมอยากจะมาถามทำไมอาเจกของผมชอบขับรถเบนซ์ครับ แม้กระทั่งคุณพ่อคุณพงผมก็ชอบขับเบนซ์นะ เจกครับสวัสดีครับ ขอสัมภาษณ์หน่อยครับทำไมเจกจรัญถึงชอบขับ Mercedes-Benz ครับ
เออมรรถนะมันดีขับแล้วมันมันสบายกว่ารถทั่วๆไปหรือรถญี่ปุ่น
มัน สมรรถนะ feeling
สมรรถนะ feeling ดี
สมรรถนะ feeling
ใช่ทุกอย่างมันโอเค perfect อะ
แล้วถ้าเทียบกับแบรนด์คู่แข่งพวกบีเอ็ม
คู่แข่งอย่างบี เอ็ม อย่างนี้อย่างอย่างมันเป็นรถเหมือนกับกึ่งของพวกวัยรุ่นขับ
อ๋อ มันออกซิ่งซิ่งหน่อย มันกระชาก
ใช่
feeling มันไม่ได้
ใช่แต่ถ้าเป็นรถคนผู้สูงอายุเนี่ยจะนิยมเบนซ์มากกว่า
อ๋อ ผู้สูงอายุนิยมเบนซ์มากกว่า มันนิ่งกว่าไง
เออมันใช้ได้ดีกว่า
ใช้ได้ดีกว่า
ใช่
ตอบโจทย์มากกว่า
ใช่ครับมันมันมันเสริมเสริมได้อย่างหนึ่งนะ
เสริมได้อย่างหนึ่ง
ใช่ใช่
เรื่องภาพลักษณ์ความน่าเชื่อถือ
ใช่ใช่เพราะมันเป็นเป็นเป็นรถที่ค่อนข้างสูงแล้วล่ะระดับสูงแล้ว
สูงนะระดับสูงอะ
ใช่คนทั่วๆไปอาจจะแตะต้องไม่ได้ไม่ถึง
ความน่าเชื่อถือภาพ่ลักษณ์อะไรต่างๆ
ใช
ก็เสริมบุคลิกด้วย
ใช่ ใช่ ตอนนี้ที่ที่มีอยู่เนี่ยมันจะเป็นตัวเล็กหมดเนี่ย
ตัวเล็กมันไม่มีตัวใหญ่
ถ้าเป็นรุ่นรุ่นของพวกผู้ใหญ่อย่างอย่างพวกเจ็กเนี่ยจะจะต้องพวก S ขึ้นไป
S Class
ใช่
S Class ส่วนใหญ่ ถ้าผู้ใหญ่จะเป็น S Class
แต่ถ้าเป็นกลางๆก็จะเป็น E
เป็น E
ถ้าเล็กสุดก็จะเป็น C นั่นแหละมันจะไล่กันไปวัยรุ่นจะชอบ C ซะมากกว่าเพราะมันกึ่งกึ่งวัยรุ่น
ครับสิ ถึงวัยรุ่น
ใช่แต่ผู้ใหญ่จะไป S ละ
S Class
ใช่มันขับแล้วสบายมันนุ่มนวลมันเออ
นุ่มนวลกว้างขวาง
ใช่
Luxury
อืมแต่ที่ขับยังใช้อยู่ก็คือ ซี แอล เอส มันก็เป็นตัวใหญ่สุดละ
ซี เอส ใช่ไหม
ใช่
จ้าขอบคุณมากครับเจงครับ
โอเค
เห็นไหมครับ ขนาดรุ่นใหญ่ ยังบอกว่า Mercedes-Benz นะขับดี นี่ผมมีทั้ง ซี แอล เอ สามสิบห้า ตัวท็อปสุดของ ซี แอล เอ แล้วก็ เอ สองร้อย ตัว facelift โคตรสวย ไมล์หลักพันโล Mercedes-Benz ซี สี่สิบสาม อีก นี่ตัวหายากนะ ตัว rare ตัวท็อปสุดของ C-Class แล้วนี่ก็ยังเป็น E Coupe E-Class Coupe นะ รุ่นนี้หายากมากแล้วในตลาด ผมมีแค่คันเดียวเท่านั้น ส่วนคันนี้เป็น เอ สองร้อย เป็นรถยอดนิยมเลย แล้วนี่ก็เป็น จี แอล เอ ยอดนิยมอีกเช่นกันในช่วงนี้ ใครที่อยากสัมผัส สมรรถนะว่ากันว่าขับสบาย Luxury Feeling ดี มาเลือกมาลองได้เลยที่เต็นท์คุณพงษ์ครับ มีมากกว่านี้อีกเพียบเลย แล้วเรามาทายกันว่าเฮียพงษ์อ่ะ ขับ Mercedes รุ่นไหนกันแน่ ช่วยคอมเมนต์มาทายกันหน่อยครับ